ตกลงคืนนี้ได้ใช่ไหมจะได้ไม่ต้องซื้อกิน
ซื้อกินก็ได้
อ้าว
จ่ายสิ จ่ายมาสิ
ซื้อซื้อตัวเองอะนะ
ใช่ซื้อเขา
ฟีลลิ่งเหมือนกันก็เหมือนซื้อกิน
ใช่
<laughs> เสร็จแล้วต้องจ่ายตังค์
ลดให้ด้วย
<laughs> ปกติเท่าไหร่
ปกติเคยซื้อเท่าไหร่
<laughs> ก็เธอไม่เคยเอาทั้งนอกอะนะ
อืม
ก็ประมาณพันห้า
ให้พันหนึ่ง ลดให้
<laughs> สิ้นเดือนจ่ายแล้วมีติดได้ไหม
ได้
โอเค
ผ่อนก็ได้
ไอ้เหี้ย
มาสมัครงาน
ฮะ
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่อ ชื่อฮะ
ชื่อเหรอครับ
โอ้อันนี้ปัญญาเจียหรือปัญญาอ่อนอย่างหน้าโต
ไม่มีชื่อผมไม่มีปัญญาครับ
แล้วชื่ออะไร ไอ้มึงอะ
ชื่อผมครับ
มึงชื่อผม
ครับ
เอ๊ะ
ก็อยู่ที่บ้านเรียกตัวเองว่าผมผม
โอ้ไม่เอาไว้นะดาชมอยชมอย
เพื่อนกูว่ากูคิดฮอดเขา
คิดฮอดมึงก็ไปหาเขาติ
เขาว่ากูดีบ่พอ
มึงสิเฮ็ดจั่งใด
กูสิสีมัน
ถ้าขาดเราไป ใครจะน่ารักใส่แก
อย่าเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหมอย่าทำ
ตั้งแต่เป็นผัวเป็นเมียกันมานี่ เจ้าเฮ็ดป่นเฮ็ดแจ่วยังแซ่บคือเก่าอยู่เด้ฝีมือบ่ตกเลย
ห่วย คนมีฝีมือเนาะเฮ็ดแนวกินแซ่บนี่มันเป็นเสน่ห์ของแม่ยิ่งตัวขสันผู้บ่าวสิมาจีบข่อยหลายบ่ตะกี้ มีหอดบ่าวคู่บ่าวทหาร ผู้บ่าวค้าขายบ่าวรถสิบล้อแก่ดิน มีแต่ผู้คัก
เอาเป็นหยังเจ้าจังมาได้กับข่อยสั่น
ๆเอ้ามันก็วาสนาเจ้าเนาะ
วาสนาอีหยังเดี๋ยวนี้
วาสนาเจ้าสิได้มาใส่หนี้ซอยข่อยนี่แหล้ว
เนาะ โอ้เฉพาะกูบ่ได้ไปใส่มาใส่เนาะกูต้องภูมิใจบ่นี่วาสนากูคัก
นั่นละวาสนาเจ้าอย่าจม
ทำหน่อยๆยังเสียงมาซูนเคียงอยู่เนาะสู
เฮ้ย เห็นว่ามันหน่อย แต่ขันเจ้าบ่ค้าง มามั่งเอาเฮือนข่อยโลด
เงินใช้เหรอ เอาเท่าไหร เอาเท่าไหร
สามพันห้าครับ
สามพันห้าเอาเลยไหมอ่ะ พร้อมเพย์มีไหม
ต้องเสียอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วแต่จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา สามพันห้าได้นะ
โก้เคลียร์นะโก้โก้เคลียร์นะโก้
สรุปจะเอาไม่เอา
ผ่านก่อนนะ
ฮะ จะสิ้นเดือนแล้วเงินไม่มีใช่ไหมได้ข่าวมานะ ไม่ได้ว่าอะไรจะตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมา
แปดบวกเก้าเป็น
ออก
เร็ว
มันอะไรง่ายๆเราถามผู้อื่นเหมือน มันอะไรง่ายๆเราถามลูกพ่อเรา หมูตอบมาได้ค่ะเลขก็คือกันนะ
เจ้าคือบ่ห้อง
ข่อยบ่ห้องแล้ว
อยู่จังไหนสัน
ข่อยก็ข้างอยู่หันแล้ว
ข้างหาทีแตกตี
ห้วย ความมีแห้งมันสิป่านนี่ผู้ใดสิ
มันพอเศร้าแล้วซ้ำเจ้าเนี่ยมันเถ่าแล้ว
เท่าแล้วข่อยก็เศร้าบ่ได้ดอกขาดบ่ได้ดอกปัจจัยซี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยาย คอยคลองใจปัจจัยซีนี่มีหยังเนี่ย
เออเอออีหยังล่ะ
เอาก็ไม่กินไม่ขี่ไม่ขี่ไม่นอนเด้
โอ้